เด็กๆปลอดภัยแล้ว แต่ฉันยังไม่เข้าใจนะทำไมอยู่ๆโมซาซอร์โจมตีเรือใหญ่เกือบ15 เมตรมันไม่ใช่เหยื่อ
มันอาจจะมองว่าเรือเป็นศัตรู ทำให้ต้องมีการกำจัดคู่แข่งออกไป
เราออกนอกเส้นทางมาแค่ไหน
28 ไมล์
อีกนานไหมกว่าจะถึงเป้าหมาย
2 ชั่วโมงน่าจะ อยู่ที่มันเคลื่อนเร็วแค่ไหนไปทางไหน
งั้นก็เรามาหันหัวเรือกลับแล้วกลับไปทำภารกิจกันต่อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเคลื่อนที่อย่างนั้นเหรอภารกิจอะไร
คือ <laughs> อ๋อเรื่องนั้นคือว่า
เดี๋ยวนะตกลงว่าพวกคุณมาทำอะไรที่นี่กันแน่
ต่อไปเราจะใช้ทางอ้อมไปเอาของสองสามอย่างแค่นั้นแหละ
ของอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรลูกไม่ต้องห่วง
เขาพูดถึงอะไรเหรอ
เนี่ยหมอนั่น
โทษทีขอทางหน่อย
ดูแม่ง
เรื่องอะไร
ไม่น่าไว้ใจ
ช่วยเคลียร์แผนที่แกะรอยทีด่วนเลย
เอาละคือ เราเข้าใจคุณก็มีธุระของคุณ และ พวกเรารู้สึกขอบคุณจริงๆคุณช่วยเราขึ้นจากน้ำและเราจะไม่ลืมเลยแต่ว่าคุณช่วยไปส่ง
นั่นใช่ไหม
จะขอบคุณ
พลิกนี่ขึ้นโทษที
ยังไม่แน่ใจ
ส่งเราที่ท่าเรือที่สะดวก ได้โปรด นะ
เหมือนระบบมันรวนส่งสัญญาณซ้อนกันอยู่
อีกจุดอาจเป็นสัญญาณสะท้อนเรือเรา
นี่ไม่ใช่เอ็กโค
คุณจะไปเอาอะไรเหรอ
มีสัญญาณ2 จุด
นี่เราเจอมันแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ มันเจอเราต่างหาก
โอ้ ไม่จริงใช่ไหม
มันมาแล้ว
นีน่ารายงานด้วย
ทุกอย่างทำงานโอเค
เดี๋ยวนะสรุปนี่เราเพิ่งหนีจากมันมาแต่พวกคุณไล่ล่ามันซะงั้น
กลับขวาใช่
พวกคุณฟังนะขอใช้เวลาตรงนี้ไม่กี่นาทีแล้วเราจะไปที่เกาะนั้นอย่างที่เธอบอกโอเคบนเกาะมีหมู่บ้านมีพลังงานจากใต้พิภพที่ยังใช้ได้คุณรอที่นั่นรับรองปลอดภัย
ไงนะ
โอ้พระเจ้า
นั่นทางกราบขวา
โอเค
ลุยเลย
ขับที่ฉันจะออกไปดูหน่อย
โอเค
สุดยอดไปเลย
Yes
ว้าว
ลุยกันเลย
มันจะหนีไปแล้ว
ลูมิส ช่วยมาล็อกฉันไว้กับเรานี่ที
โอเค
แน่นๆเลยนะ
แบบนี้เหรอ
ใช่ อีกฝั่งด้วย
โอเค จำไว้อย่าเพิ่งยิงจนกว่าจะเข้าระยะ10 เมตร
รับทราบ
โอเค นีน่าโอนการควบคุมมา
คุมได้เลย
เร็วสิเร็วเข้า ต้องเข้าไปใกล้อีกเร็วเลย
นี่ขึ้นดูให้ที
กำลังขึ้นไป 20 เมตร ใกล้ได้ระยะแล้ว15 เมตรแล้ว
รับทราบ
ขออีกดอกหนึ่ง
โอเค
เร็วสิ
มันพุ่งมาทางเราเลี้ยวเลี้ยว
เร็วได้ระยะแล้ว
เอาให้ได้
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทีช่วยที
เร็วสิ รีบยิงเลย ฮ่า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 
มันได้ผล
สุดยอด ชะลอไป10 น็อต
หักขวาลดเหลือ10ลดเหลือ10
มาอยู่นั่นกลับขวาไปทางท้ายเรือ
ผมเอง แม่นมาก
จรวดก็แม่น
สุดยอดเลยเมื่อกี้ให้ตายสิ โคตรอัจฉริยะ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยม
สำเร็จใช่ไหมสำเร็จโอ้เก่งมากนายทำได้นายทำได้ เจ๋งมากเจ๋งโคตรนี่เพื่อนเห็นเมื่อกี้ไหม
ใจเย็นๆหายใจลึกๆเข้าไว้
ไง
ไง
ถ้าเราไม่ให้ล่ะ
ถ้าเราไม่ให้อะไร
ก็ไม่ให้ตัวอย่างที่เก็บได้กับบริษัทที่เหมือนจะเอาไปทำยาช่วยชีวิตคนแต่ดันขายในราคาที่ชาวโลก 99% ไม่มีปัญญาซื้อล่ะ วิทยาศาสตร์เป็นของทุกคนไม่ใช่บางคน เคยลองคิดไหม
ไม่น่าเคยนะ
งั้นก็ควรเริ่มได้แล้ว
หรือเป็นคุณที่ควรหยุด
ทนหน่อยนะลูกนะนี่เซเวียก้มหัวไว้ระหว่างขาหายใจช้าๆนี่หายใจลึกๆหายใจลึก
พ่อ หนูเหมือนจะอ้วกเลย
ๆไม่เป็นไรลูกหายใจไว้
พวกตัวที่ล่มเรือเรา พวกมันมาอีก
โอ้คุณพระช่วย
พวกนั้นมันตัวอะไร
นั่งลงลูก อยู่ใกล้พ่อไว้
สไปโนซอร์ โอ้โห พวกมันช่วยเหลือกัน เอื้อประโยชน์กันระหว่างสายพันธุ์สไปโนซอร์พวกนี้มันช่วยโมซาซอร์ล่าเหยื่อ มันช่วยกันฆ่า
ฟังแล้วชื่นใจจัง